สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องคนไทยสะใภ้อิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้าสูตรผิวขาวกระจ่างใสช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยสมานแผลช่วยรักษาสิวช่วยให้ผิวขาวอมชมพูเลยนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันมั่งนะคะ ส่วนผสมของเรา คือ กีวีนะคะเราจะใช้กีวีสดแบบนี้นะคะหรือ ก็ไม่รู้นะคะส่วนตัวว่ามีน้ำกีวีแบบกล่องแบบอะไรไหมนะคะแต่จะแนะนำให้ใช้กีวีสด แบบนี้เลยนะคะในส่วนของกีวีเขาจะช่วย การสร้างคอลลาเจนให้ผิวหนังของเราจะทำให้ผิวหนังของเราเต่งตึงเปล่งปลั่งนะคะแล้วก็ยังมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่นอกจากจะช่วยบำรุงผิวพรรณให้สดใสแล้วยังต้านมะเร็งได้อีกด้วยนะคะจะทำให้ผิวของเราดีขึ้นแบบคูณสามเลยนะคะเมื่อกีวีเต็มไปด้วยวิตามิน อี ช่วยบำรุงผิวพรรณของเราให้นุ่มชุ่มชื้นนะคะไม่แห้งกร้านปกป้องไขมัน ที่อุดตันในเส้นเลือดได้ด้วยนะคะในส่วนของกีวีเนาะ เราจะใช้กีวีให้เรานำกีวีไปบดนะคะไปบดหรือไปขูดหรือยังไงก็ได้นะคะเราจะเอาแต่น้ำของกีวีนะคะทุกคน นี่คือกีวีที่เราไปบดออกมาแล้วนะคะเขาบดง่ายมากๆเลยนะคะถ้าเขาสุกงอมเราใส่ตะแกรงแล้วก็จัดการบดบดลงมาเลยนะคะเขาจะบดง่ายมากๆเลยนะคะเรามาทำส่วนผสมกันเลยค่ะ นี่เลยนะคะเราจะใช้กีวีอยู่ที่ สองถึงสาม ช้อนชานะคะ หนึ่งช้อนชา สองช้อนใส่ไปหมดเลยนะคะต่อไปนี่เลยนะคะคือน้ำผึ้งนะคะน้ำผึ้งเขาจะเป็นตัวที่ไปฆ่าแบคทีเรียตัวที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้เราเกิดสิวนะคะในส่วนของน้ำผึ้งก็จะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นช่วยผิวของเรากระจ่างใสช่วยกระชับรูขุมขนและยังช่วยเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำได้เป็นอย่างดีเลยนะคะเราจะใช้น้ำผึ้งอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ นี่เลยนะคะ ต่อไปนี่คือนมผงนะคะนมผงที่เราชงให้ลูกๆเราดื่มเลยนะคะในส่วนของนมผงก็จะช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสให้ช่วยให้ผิวของเราเนียนนุ่มชุ่มชื้นมากๆเลยนะคะช่วยกระชับรูขุมขนได้เป็นอย่างดีเลยนะคะในส่วนของนมเราจะใช้นมผงอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนชานะคะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้เลยนะคะ ใส่ไปสองช้อนชานะคะส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ นี่เลยนะคะ ผสมออกมาแล้วนะคะ เรามาพอกกันเลยค่ะ พอกหน้าสูตรนี้สามารถพอกได้อาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้งเลยนะคะ เนื้อก็จะออกเขียวอ่อนๆสวยมากๆเลยนะคะ หอมกีวีค่ะ นี่นะคะให้เราพอกไว้แบบนี้นะคะ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ หรือแล้วแต่เรามีเวลาเนาะหลังจากนั้นเราก็ไปล้างออกนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนล้างออกแล้วนะคะ หน้าตาที่ไปล้างออกมาแล้วนะคะ จะมีสิวโผล่ขึ้นมาหนึ่งเม็ดนะคะ นี่ค่ะหน้าสดๆหน้าล้วนๆเลยนะคะ หน้าเต่งหน้าตึงหน้าใสขึ้นมาได้อะไรนะในระดับหนึ่งเลยนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จำแกให้ดูอีกนะคะ ยังไงก็อย่าลืมไปทดลองทำใช้กันนะคะ